เวลามันเตรียมทีมมันมันไม่มีอ่ะการจะหาเด็กสักหนึ่งคนเนี่ยมันยากเราไม่เคยมีทีมชาติไทยไปคัดแต่ละโซนแต่ละภาคแต่ละจังหวัด
คือสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยคือวางโครงสร้างให้ชัด
เวลาเปลี่ยนขั้ว
ก็ไม่ค่อยจะทำตามอะไรเดิมๆเฮ้ยไม่ทำเว้ยเสียศักดิ์ศรี การสร้างเยาวชนของทางเอ็กโคโนเนี่ยเคยมีโอกาสได้สัมพงสัมผัสบ้างไหมครับในมุมว่าตอนนี้เขายังทำงานกันต่อเนื่องไหมเพราะว่าในมุมเจตั้งแต่โควิดอ่ะไม่ไม่ได้มีการฝึกซ้อมเลยนะครับที่
เออเป็นยังไงบ้างแล้ว เราไม่รู้เลยนะ
มองเทพทนผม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 เช็คมาเพราะว่าผมมีเพื่อนทำงานอยู่ที่มองเทพทน
เออเออ
คือมันมันปิดจริงๆเพราะจากสถานการณ์โควิดฉะนั้นการทำงานต่อเนื่องตรงนี้มันทำยังไงในสถานการณ์ที่จะต้องไปต่อหลังจากนี้ในมุมมองพี่จุนครับ
เออเออเออ
คือต้องต้องชมเอโคโนในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะเขาพยายามสื่อสารเขาเป็นคนที่เข้าหาคนนะนะอย่างทีแรกผมเองเขาก็เข้ามาคุยตอนโค้ชจุนทำยูสิบเก้านะแข่งอะไรเขาเก็บข้อมูลเขาไปค้นหาว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ไปหาโค้ชในของ academy ของแต่ละสโมสรเขาก็พยายามเป็นคนที่ connection ได้ดีนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอารีคนเป็นอ่ะนะในภาษาว่า
อืม อ่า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 
อ่าอ่าอ่า
ฝรั่งที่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 ชมคนเก่งอะนะแล้วก็เขาก็พยายาม connection ว่าเอ้ยคนไหนที่เก่งส่งมาให้ผมแนะนำผมหน่อยนะเขาเป็นคนที่เก็บในเรื่องของตรงเนี้ยได้เยอะแต่ในรายละเอียดที่บอกแล้วว่าพอทำงานในเรื่องของ
อืม
ตัวเลือกมันเยอะเนี่ยความละเอียดของของผู้เล่นที่เป็นจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะหายไปด้วยเพราะเรามองภาพใหญ่ว่าเอ้ยมีตัวเลือกโครงสร้างมันเยอะนะแต่บทสุดท้ายอ่ะเวลามันเตรียมทีมมันมันไม่มีอ่ะมันต้องใช้เวลาว่าเอาผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วค่อยมาวัดกันหน้างานเหมือนที่พี่โย่งทำอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่
ว่าเออเฮ้ยไปวัดเอาข้างหน้าเอาใครที่ฟอร์มดีในลีกแล้วก็ใช้เวลาเลยมันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่า ทีมชาติชุดใหญ่ทำก็เหมือนกันแต่ว่าลีกในทีมสามเนี่ยมันมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น
อ่า
แต่ของเราอ่ะพอมันจะมีทัวร์นาเมนต์ทีนึงอ่ะ เราถึงขยับกันทีนึงอ่ะพี่จุน
มันก็เป็นแบบนี้แหละอ่า
ใช่ใช่
เออ มันมันเราควรจะต้องขยับหรือว่าเราควรจะต้องมีแผนไหมพี่จุนหกเดือนหนึ่งปี เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทัวร์นาเมนต์มันอยู่ตรงไหนถูกไหมพี่จุน
ปฏิทินของของสโมสรกับปฏิทินของ U U สิบหก สิบเก้าอะไรพวกเนี้ยมันยังมันยังไม่ balance กันนะนะก็คือตอนนี้เราแข่งแม้ว่าทาง
อ๋อ
Youth League เราก็ยังไม่ไม่เกิดขึ้นนะนะที่ผ่านมาคือเรามีโปรแกรม Youth League อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราแข่งกรมพละตอนเด็กที่เล่นผลงานดี ยู สิบแปดของกรมพละถ้วยกอเทพศิริได้แชมป์อะไรเงี้ยอ่าไอทีมไหนที่มันผลงานดีควรจะดึงมากี่คนเราควรจะสร้างบรรทัดฐานยังไงเพราะตอนนี้มันมันไปติดในเรื่องของการจะหาเด็กสักหนึ่งคนเนี่ยมันยากโดยใช้วิธีการที่
อ่าใช่ใช่ อืม
connection เอาดูประวัติที่ผ่านมาเคยเล่น ยู สิบเจ็ด แล้วก็ดึงขึ้นมา
อืม
อ่า
ทำงานต่อเนื่องปัญหาตรงนี้คือแต่โครงสร้างเราเนี่ยหลักๆที่สมาคมทำก็คือเรามี list รายชื่อให้อยู่แล้วอยู่ที่โค้ชอะว่าจะเลือกใช้ยังไงแล้วก็โค้ชจะใช้วิธีการเล่นไงกับผู้เล่นที่มีคุณภาพในเวลานั้นแต่ปีนี้พอเขามาทำ ยู สิบเก้า เขาปรับได้ แต่รายละเอียดในที่บอกเลยว่าการศึกษาว่าเจอเวียดนามเวียดนามเขาก็รวมทีมใหม่เขาเป็นผู้เล่นใหม่และยิ่งเขาสลับตัวผู้เล่นไปมาบ่อยๆเนี่ยมันหาจับจุดในเรื่องของแท็กติกยากมันก็ต้องไปวัดกันหน้างานแต่ในวัดกันหน้างานเนี่ยคุณภาพที่เรามีอยู่ในเวลานี้มันไม่ได้มีใครที่บอกไม่มีใครสามารถที่เปลี่ยน balance เกมได้ พี่ก็เลยบอกว่าเออเฮ้ยตรงเนี้ยถ้าเขารู้ว่าต่อไปเขาจะเจออะไรเนี่ยเราจะต้องหาอาวุธให้มากกว่านี้เยอะขึ้นอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่าคือ
เพราะว่าลีกไอการแข่ง
คือทุกคนเนี่ยมันอยู่ใน เอ่อในระดับเอเวอเรสต์เหมือนแบบพอๆกันหมดนะพี่จุนนะคือถ้ามันมีสักสมมติสักสามคนในแต่ละแดนอะหลังกลางหน้าที่มีตัวเฉิดเดี๋ยวพี่พี่จุนว่านะคือเอาง่ายถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นสมัยนี้คือมีตัวแบกอะ
ใช่ ใช่ใช่ อ่า ถูก อ่า
ใช่
อ่าถ้ามีมีตัวแบกสักสักโซนละหนึ่งคนสองคนเนี่ยมันยังพอช่วยกันไปได้นะพี่จุนนะ
ใช่
อันนี้ต้องถามพี่จุนในมุมของคนที่เป็นโค้ชอาชีพเป็นอดีตนักเตะวันนี้ครับแนวทางที่แต่ละสมาคมชอบพูดกันนะครับหลายๆหลายๆชาติก็บอกเหมือนกัน
เออเออ
สมาคมต้องมีเด็กของตัวเองนี่คือสิ่งที่พี่
อ๋อ
ใช่
จุนอยากจะบอกว่าโอเคมีเด็กอะใช่แต่เด็กที่สร้างโดยสมาคมยาวไปเนี่ยยังไงก็สู้วัตถุดิบที่มาจากสโมสรไม่ได้เพราะคุณภาพเกมมันต่างกัน
อ่าใช่
เกมที่ไม่ได้แข่งกับเกมที่ซ้อมอย่างเดียวของทีมชาติผมว่ายากอันนี้มุมมองพี่จุนแชร์กับเราหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงถ้าทำโครงสร้างไหนดีครับ
คนละแบบ
โอเคก็ต้องมองในเรื่องของเราไม่เคยมีทีมชาติไทยไปคัดแต่ละโซนแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเราไม่เคยมีแต่บอลนักเรียนโรงเรียนที่เป็นคุณภาพเกรด
อืม
เอ ในในระดับ สิบแปด ปีกเนี่ยเขาส่งทีมงานไปแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเพื่อไปหาช้างเผือก มาแล้วมาประกอบร่างแต่ทีมชาติไทยคือรอว่าให้โรงเรียนที่เลือกมาแล้วแล้วเราก็มารอดูดูผลงานของสโมสรแล้วก็เราดึงมามันจะมีคุณภาพที่แตกต่างกัน
เออ
ถ้ามีที่สามารถที่จะทำงานด้วยวิธีการรู้ว่า culture ของแต่ละแต่ละโซนแต่ละที่แล้วสามารถที่จะรู้ว่าเด็กคนนี้มีคุณภาพยังไงแล้วเราทำงานว่าเรามีโซนว่าเอ้ยสมาคมส่งทีมงานที่จะเตรียม ยู สิบหก อ่ะสมมติพี่พบอ่อนโมจะเป็นโค้ช ยู สิบหก เนี่ยคุณเริ่มไปทำแล้วสิบสองปีคุณให้เวลาเขาเลยในการที่คุณจะหาผู้เล่นในคุณภาพอย่างนี้มาถ้าเราลงมือกันจริงอะผมว่าผลผลิตมันสูงมูลค่าเยอะแต่ถ้าตราบใดเรารออย่างเงี้ยรอว่าเดี๋ยวรอนะบุรีรัมย์ทำทีมได้ดีมีเด็กเก่งขึ้นมาเราจะดึงขึ้นมาตราบใดที่เรารออย่างนั้นอะเราก็ยังรออยู่เงี้ย
<laughs> อืม
ถ้าเป็นเป็นเป็นในมุมมองพี่อ่ะพี่เชื่อว่าเราเราต้องไปหาของ
อืม
เราอยากได้เม็ดกาแฟที่ดีอ่ะเราต้องไปดูเขาปลูกไงอ่ะ
เออ
อ๋อเพราะว่าวัตถุดิบอ่ะมันมีอยู่เยอะแยะมันเป็นไปไม่ได้เอ่อที่ตลาดของลีกเนี่ยนักเตะพันกว่าคนเนี่ยมันจะคือที่สุดเพราะว่าเรามีโหหกเจ็ดสิบล้านคนอ่ะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยเพราะเรื่องนี้เรื่องนี้เห็นด้วยกับพี่จุนเพราะว่ามันจะมีหลายหลายโรงเรียนหรือว่าหลายโซนนะที่มีนักเตะโคตรเก่งเลยแต่
อืม
ข้อมูลเอยอะไรเอยเราเข้าไม่ถึงเขาอะ
อืม
ใช่ครับใช่
เอออันนี้ชัดเจน
ก็เอาเป็นว่าถ้าเขาจะไปต่อเนี่ยผมคิดว่าเขาได้เขาได้โจทย์เขาได้แผลแล้วว่ามันมีแผลอะไรบ้างหน้าที่เขาก็ไปเก็บแผลอุดแผลแล้วก็เสริม
ใช่ใช่ อืม เออ
อ่าแต่คราวเนี้ยหลังบ้านที่แท้จริงที่เราสามคนคุยกันแล้วมีเพื่อนๆฟังอยู่เนี่ย
เออ เออ
เราอยากให้คนที่ต้อง support อ่ะคือสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยคือวางโครงสร้างให้ชัดอย่างที่พี่จุนบอกเนี่ย
ต้องมีทีมงานเออใช่
way เนี้ยไม่เกิดขึ้น way ที่เราไปหาวัตถุดิบ
เออเออเออ
ในการที่เราจะไปเราแค่อ้างว่าเราไม่มีศูนย์ฝึก แต่มันไม่จำเป็นบางครั้งมันอาจจะไม่จำเป็นถูกป่ะทุกวันนี้เนี่ยเราทำ เอ็ม โอ ยู แต่ละภาคกับสถานที่ต่างๆมันมีพื้นที่อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะเอาเด็กพวกนี้ไปฝากที่ไหนเวลาที่เราได้ได้เขาปุ๊บเนี่ยจะไปลงที่โรงเรียนไหมแล้วก็อาจจะมีโค้ชของสมาคมเนี่ยตามไปตรวจสอบแบบฝึกวางโครงสร้าง
อืม มันมีโควต้าอยู่แล้วพี่เจมันมีโควต้าอยู่แล้วเหมือนยุคก่อนอ่ะ
ใช่ใช่
ถูกไหมอ่าโควต้าช้างเผือกนะพี่จุนนะอ้าวเฮ้ยเด็กจากประเทศจังหวัดนี้จังหวัดนี้เอ้ยเข้าโรงเรียนนี่เลยแล้วเดี๋ยวบ่มเพาะกันไป
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็แชร์กันก็คือว่าวันนี้สิ่งที่เราตั้งคำถามกันอยู่ก็คือ ตอนนี้เราเห็นซาบาดอร์ไบโดกาเซียอยู่คนเดียว
อืม
แต่ผมไม่เห็นคนอื่นอยู่แล้วในเอโคโนทุกๆคนที่มารุ่นแรกค่อยๆหายไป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 
เออ
อาจจะมีการไม่ต่อสัญญาบ้างหรือหมดสัญญาอะไรก็ตาม
ว่ากันไป
ส่วนเอโคโนเนี่ยถ้าเอาเอาว่ากันตามจริงเนี่ยเหมือนสัญญาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเหมือนกัน
น่าจะปีหน้าไหม
ฉะนั้น ผมไม่แน่ใจแต่ว่าประเด็นคือสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้เอโคโนยังมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือเราแค่เอาเอโคโนมาตั้งลอยๆว่ามันยังมีอยู่
เออเออ เออ หรือว่าหรือว่าซาบาคือเอโคโน
ใช่คือจริงๆเขามาเออหรือซาบาคือทั้งหมดของเอโคโนถูกป่ะ
เออไม่รู้แล้วนะตอนเนี้ย
ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องไปคำนวณว่าเม็ดเงินที่จ่ายไปกับสิ่งที่ได้กลับมา
คุ้มค่าหรือเปล่านะ
คุ้มค่าหรือเปล่าอันนี้พูดกันตามตรงนะครับไม่ไม่ไม่ได้แรงสิ้นก็ว่าเราจะได้รู้ว่าวันนี้เรากำลังอยู่กับอะไร
เออใช่ป่ะพี่เจ เออ
บางทีเราบอกว่าเราอยู่ด้วยด้วยเอ็กโคโนแต่วันนี้ถ้าเกิดเอ็กโคโนไม่มีแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วเราทำไงใช่ไหม
ทำยังไงใช่อันนี้ก็ต้องต้องฝากด้วยว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องไปดูข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับนั่นสิ่งสำคัญมากๆผมจำได้เลยว่าเขาจะออกตำราที่เป็นแบบฝึก
เออเออเออ อืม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 
เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลไทยที่เป็น Thailand Way ในแบบของเขาเนี่ยที่ไม่ใช่ในแบบของโค้ชเฮงทำเนี่ยนะ
อืม
จะออกเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วผมจำได้เลยหลังจากที่นิชิโนะใกล้ๆจะออกทีมชาติ
เออ เออเออ
เนี่ยตอนเนี้ยข้ามมันจะเดี๋ยวก็จะครบหนึ่งปีแล้วยังไม่เห็นตำรานั้นเลย
อ๋อออกมาแล้วเด็
ฮะ
ออกมาแล้วใช่ไหม
เออไม่ใช่ตำตำราไม่รู้อยู่ไหน ยังไม่เห็นเลยก็
เอาแล้ว
นี่ก็อยู่ในในคณะกรรมการด้วย
ก็อันนี้
อ้าวเหรออ้าวนี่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 ถามพี่จุน
อ่าเห็นไหม เออ
ตอนนี้โครงสร้างมันมันต้องรองรับกับว่า เราจะใช้ต่อ แบบฝึกตรงนี้เพื่อให้รองรับกับ เอ เอฟ ซี ในเรื่องของการที่จะสอน coaching เอาไปไปใช้ใน instructor ที่จะถ่ายทอดครับเพราะตอนนี้เราเรามาติดอยู่ตรงนี้ครับต้องผ่านของการรับรองด้วย
อ่ะโอเค
ยังยังไม่ไม่ไม่มีทั้งหมด
อืม
งั้นผมสรุปให้ก็คือภาษาที่พี่จุนใช้ก็คือว่า รวมกันพอได้ตัวตำรานี้แล้วก็คืออย่างนี้ภาษาบางภาษาเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนไหมครับให้ให้มันตรงกับทาง
อ่า
เอ เอฟ ซี ไหม
อ่าเราไม่สามารถที่จะทำออกมาแล้วเอามาใช้ได้เลยเราต้องให้
ครับ
เอ เอฟซี
อ๋อ
รองรับเราด้วยแล้วมันเป็นรูปแบบ
ต้องพิสูฟก่อน
อ่าแต่ว่าเราก็ยังงงว่าก็ตอนนั้นน่ะเหมือนสมาคมทำออกมาว่าเอ่อเอ็กโคโนทำอะไรบ้างแล้วก็จะออกตำรากรก
สากล
อ่า
ฎาไงแล้วก็เลยหายไป
อ่า
เราก็เลยรออยู่
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะอาจจะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะแต่ว่ายังไงที่แล้วแล้วแต่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะพี่จุนนะให้มันลงล็อกกับ เอ เอฟซีแล้วถึงจะปล่อยออกมา
ใช่ครับใช่
อืม
ได้
อ่าแล้วเป็นที่สากลที่ยอมรับได้ใช่ครับ
อ่าโอเค อ่าทางนั้นเข้าใจ
โอเค
เพราะมัน
ได้ทางนั้นเข้าใจได้
งั้นงั้นแสดงว่าตอนนี้สรุปคือทีมงานเอ็กโคโนก็คือจะดูเรื่องนี้เป็นหลักถูกไหมครับพี่จุนในการที่จะหรือยังไง
อ่า ทุกอย่างเลย <laughs> เท่าที่รู้นะ
เฮ้ย
เพราะตอนนี้ตัวพี่เองพี่ก็ใกล้จะหมดสัญญาสมาคมแล้วเหมือนกันก็ก็ก็เราก็เลยรู้ว่าในรายละเอียดของตรงนี้มันสำคัญว่าพอเดี๋ยวเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยทุกอย่างก็ไม่รู้ว่าที่เจพูดอะตำรามันยังไม่ออกเลยแล้วสัญญาก็จะหมดกันทุกคนเนี่ย
เออ
มันก็ต้องมารื้อกระดานกันใหม่ใครเข้ามาก็ไอ้ตรงนี้จะรองรับไหมใครจะคนใหม่เขาจะมาเอาแผนนี้หรอ
เออจริง
อะไรเงี้ย
นี่ไงนี่ไงอีกแล้วพอพี่จุนพูดเนี่ยฉุกคิดเลยว่าเออแล้วถ้าเกิดว่ามัน
นี่ไง
มันเสร็จแล้ว แต่ว่าใกล้จะหมดสมัยของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลยุคนี้เวลาเปลี่ยนผ่านเนี่ย
เออเออเวลาเปลี่ยนขั้วอ่าเปลี่ยนขั้วอืม
เปลี่ยนขั้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะทำตามอะไรเดิมๆที่ที่มันดีอยู่แล้ว
โรดแมพที่มีไว้ก็รื้อหมด
เออบางอย่างอะไรมันดีอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ทำเว้ยเสียศักดิ์ศรี
เออไม่ใช่ของกูเออไม่ใช่ของกู
ผมไม่ตามคุณอ่ะผมมาทานในแบบของผมทั้งที่รู้ว่าไอ้อันเก่าบางทีมันก็มีเรื่องดีอยู่บ้าง
อืม เออเออเออ
เออ
Zense Football.